นะคะ กล่าวสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาไม้งาม เป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนสามโคก อันดับแรกต้องขอกล่าวขอบคุณท่านวิทยากรทุกๆท่าน พี่ๆที่มอบความรู้ให้ กิจกรรมฐานสนุกมากค่ะ พื้นที่การตรงต่อเวลาหนูชอบเป็นการส่วนตัวหนูชอบมากๆ การตรงต่อเวลา คือมาไม่ตรงค่ะ กิจกรรมมีเวลาที่แน่นอน จัดถูกต้อง บอกว่าจะจัดตอนนี้ก็เริ่มตอนนี้ จะหยุดตอนนี้ก็เริ่มตอนนี้ มันดีมากๆ ส่วนอาหารอาหารดีทุกมื้อ บุฟเฟ่ต์รสชาติดีปรุงสดใหม่ แล้วก็บอกว่าให้ทานให้หมดทุกคน เพราะว่าลดจุลินทรีย์ ลดการทานอาหารเหลือเป็น food waste เนาะ มันดีมากค่ะ แล้วก็กิจกรรมทั้งหมดที่ทำในวัน 3 วัน 2 คืนนี้ เราได้ความรู้มากมาย ได้นำไปพัฒนาในชีวิตข้างหน้าแน่นอน อีกอย่างห้องพัก ห้องพักก็ดีมาก สะอาดสะอ้าน ห้องดีจำนวนห้องจำนวนคนที่พักจัดได้ดีมากๆค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆวิทยากรทุกท่าน แล้วก็ค่าย Saptaicamp สเต็มนี้ที่มอบความรู้ แล้วก็ความรู้สึกดีๆ ให้กับพวกเรานักเรียนชาวสามโคกทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ